ที่โทรออกอะเบอร์เรานะ
เราเราไม่ได้ขอ
เอานะเธอขอเราให้อะปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะนายแกมึงเป็นใคร
ถ้าไม่จำเป็นอะหลังสี่ทุ่มอย่าโทรมานะ
โอ้ ยมมึงไม่เอากูขอนะ ผู้ชายแบบนี้อะโลกส่วนตัวมันเยอะมึงอะเอามันไม่อยู่หรอก
ทั้งวงมีคนเดียวเนี่ยเหรอ
มีสองคนครับเป็น duo band ครับ
แต่งตัวเนี่ยแล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะ
มันเป็นสไตล์ครับ
ติดสุดแล้วไงไม่มีใครรู้
หมายความว่ายังไง
ผมเป็นอินดี้ครับผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใครผมไม่เน้นขายครับ
ไม่เน้นขายสบายแล้วล่ะกู
พ่อเจอสาวมาเห็นแล้วหัวใจเต้นแรง
ไปซ้ำเขามาหรือยัง
เพิ่งเจอเขาผมจะไปคิดอย่างนั้นได้ไง
ทำไมไม่ซ้ำเราลูกการซ้ำกันเนี่ยมันเป็นศิลปะไปกลับไปซ้ำเขา
ป้าไอ้เขมไม่ได้อยากได้ร่างกายเขาหรอก
กูอยากได้วะ
นั่นไง
คนเตนทั้งพ่อทั้งลูกอะ
แกเคยเจอคนที่มันแบบแปลกจนแกต้องคิดถึงมาวะ
มึงคิดถึงมันมึงมันเลวอีผู้หญิงใจง่ายอีชายร่างกายเปลืองมึงทอดสะพานให้มัน
ฮะอะไรของมึงเนี่ย
คือว่าจะชวนกินข้าวอ่ะ
ฉันขี้เกียจไปอ่ะนายไปเหอะ
เราไม่ได้ชวนไปไหนเราชวนกินข้าวเราทำข้าวมาเองกล่องหนึ่งให้เราอีกกล่องหนึ่งให้เธอไง
อุ้ย
แม่หนูว่ามันเกินไปแล้วนะ
เกินไปยังไง
เกินมาคนนึง
คุณจะฝากของไว้เพื่อนเขาหน่อยได้ปะ
ทำอะไรวะ
เข็มกัดรูปหัวใจ เขาคือคนที่พอดีสำหรับกูนะเว้ยฮะโคตรอยากเจอเลยอ่ะกูอยากโดนอ่ะเฮ้ย
อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเคลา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 เออเออเออ
เราจะมาบอกเธอว่าถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้อะ แต่หัวใจเราอะ หล่อมาก
ฮะ
สุดเขตสเลดเป็ด
คนนู้นก็เรียกเด็กแว้นคนนี้ก็เรียกเด็กแว้นที่หลังอย่าเรียกว่าเด็กแว้นกูคือวีรบุรุษนักบิดเว้ย
แต่ผู้หญิงก็ยังเป็นสกอยอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
อย่าเรียกสกอยเว้ย
และให้เรียกว่าอะไรครับ
พริตตี้รองเท้าแตะ
และคุณจะหลงรักคนที่ใช้หัวใจพูด
ขอของขวัญได้สามข้อนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกอยากได้อะไรว่ามา
ขอคิดดูก่อนได้ไหมคะ
แล้วข้อสองอ่ะ
ข้อแรกหนูยังไม่ได้ขอเลยนะคะ
อ้าว ก็น้องขอคิดแล้วนี่
เฮียรวมด้วยเหรอเนี่ย
가보니까 이제 내가 맞서줄게.